เจอกันอีกแล้วลูกค้าใครที่กำลังรอแบบว่าแคมเปญแจกทองเฮ้ยบอยรถบ้านเขาแจกจริงหรือเปล่าวันนี้แจกจริงแน่นอนลูกค้า มีลูกค้าเนี่ยผู้โชคดีเนี่ยมารับทองกันมากมายเลยบอกเลยว่าบอยรถบ้านแจกจริงแน่นอนลูกค้าวันนี้เนี่ยใครได้รับทองกันบ้างไปชมกันเลย ตอนมีทีมงานเนี่ยโทรหาว่าเอ้ย คุณพี่ได้รับทองนะ คุณพี่รู้สึกยังไงตอนนั้น
ดีใจมากเลยครับ
ก็งงว่าอ้าวได้ด้วยเหรอ
ตกใจค่ะ
ตกใจก็
ไม่คิดว่าจะได้
งงครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยโอ้ดีใจมากครับ
คุณพี่ตุ๊กเนี่ยออกรถกับบอยรถบ้านไปเนี่ยรถเป็นไงบ้าง
รถดีครับสภาพดีมากเลยครับ
ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงพี่อะเลือกซื้อรถกับบอยรถบ้าน
ก็ดูมาหลายที่แล้วก็มาถูกใจที่นี่สภาพรถดีที่สุด
โอเคค่ะ ใช้งานดีทุกอย่างค่ะรถสภาพสวยมาก
ใช้งานดียัง อ่า
<laughs> ทางพี่น้องพี่ส่วนมากจะซื้อกับบอยรถบ้านอยู่แล้ว เพราะว่าบอยรถบ้านเขาดูแลดีทั้งหลังการขายและก็ก่อนการขายค่ะ
อ๋อ
พี่จึงชอบ
อ๋อ
มีคนเขาแนะนำมาว่ารถใช้ดี
ครับ
บริการก็ดี
ก็คิดว่าถูกใจมันสะดวกดีครับ แล้วก็ง่ายครับ
ช่วยบอกอะไรกับชาวบอยรถบ้าน ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้กล้าซื้อรถกับบอยรถบ้านหรือว่าไม่กล้าซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยคือ ให้คุณพี่แบบช่วยพูดอะไรเล็กๆน้อยๆได้ไหมเอ่ย
ก็ถ้าสนใจรถมือสองสภาพดี ราคาสมเหตุสมผลก็บอยรถบ้านเลยครับ
บอยรถบ้านก็โอเคเขาดูแลดีเรื่องสภาพรถนี่คือเหมือนรถใหม่ ก็คือเขาแนะนำดีทุกอย่างแนะนำการหลังใช้
อ่า
คือซื้อไปแล้วเรามีปัญหาเราโทรหาเขาเขาก็ยังแนะนำให้เราอะไรให้เราอยู่ตลอด
ก็คือไม่ทิ้งลูกค้านั่นเองใช่
ใช่ ค่ะ
ดีนะคะ มันแบบ บริการเขาให้บริการดี ให้คำแนะนำที่ดี
ไม่ผิดหวังค่ะพี่เข้ามาได้
เข้ามาได้ที่บอยรถบ้านนั่นเอง
<laughs> ใช่เข้ามาได้เลยไม่ผิดหวังไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ
ได้
เชิญชวนทุกคนนะครับ มาซื้อรถที่บอยรถบ้านนะครับ รับรองว่าสะดวกถูกใจแล้วก็ไม่ยุ่งยากครับตรงนี้